สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับมาเช้านี้ก็ มา ร่วมกันใส่บาตรกันนะครับก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ นี่นะครับตอนนี้พระก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังเดินมานะครับพระกำลังเดินมาณตอนนี้นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับ นะครับตอนนี้ พระก็กำลังเดินมาแล้วนะครับ นะครับก็เดี๋ยว รอใส่บาตรกันนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ นี่นะครับพระก็กำลังเดินมาณตอนนี้นะครับ นะครับตอนนี้ก็พระก็กำลังรับบาตรมานะครับ รับบาตรมาตามบ้านอยู่นะครับ
พระพระมาห้าเท่ากับหกหรืออะไร
น่าจะหกมั้งครับ เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนไม่แน่ใจดูก่อนครับ
เพราะบางครั้งก็ห้าบางครั้งก็หก
เอามาเผื่อไว้หกเลยก็ได้ครับ
นั่นแหละเผื่อไว้หกแล้ว
นี่นะครับพระก็มาแล้วนะครับณตอนนี้นะครับ สวัสดีครับตา นี่นะครับ พระก็กำลังเดินมานะครับ นะครับ ก็อนุโมทนาสาธุกับเอ่อ ยูทูบเบอร์ทุกๆท่านนะครับ ที่ใส่บาตรกันตอนนี้นะครับ นี่นะครับก็ ประวังก็ใส่บาตรด้วยนะครับ อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ พอฟื้นก็ใส่บาตรนะครับ พอฟื้นนะครับ นี่นะครับก็ พอฟื้นใส่บาตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับ
<laughs> เอาโทรศัพท์ดับต่ำมาถ่ายตาซาน <laughs> ฮะ ถ่ายคนหล่อ
นี่นะครับตาชาญคนหล่อนะครับ
โอ้ยมาถึงตาชาญถ่ายไม่ติดเลย นี่ของดีแล้ว <laughs> ฮะ มีงานอะไรไหมตาวันนี้ วันนี้มีงาน เถียงนา เถียงนา
นี่นะครับ พระก็กลับวัดเป็นที่เดินกลับวัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับณตอนนี้นะครับ
สาธุด้วยนะครับ
ก็ เอฟ ซี นะครับ
ทุกคนพี่เสือลืมกดถ่าย
ฮะ
คลิปวิดีโอ
ฮะ อะไรนะครับพี่
ลืมกดถ่ายคลิปวิดีโอ
เออพี่ลืมลืมอะไรนะครับลืมกดถ่ายคลิปวิดีโอพี่โอ้โห
กล้องเนี้ยลืมกดถ่ายคลิปวิดีโอไอ้กล้องอีกว่าจะถ่ายคลิปสั้นๆน่ะโอ
เฮ้ย อ้าว้
ย
ตาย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  ตายแล้ว
จะทำยังไงเนี่ยไปเรียกพระกลับ
ใช้วิชามาร
โอ้
อะไรพี่
พี่ต้นต้องแบ่งคลิปให้พี่เสือนะเมื่อกี้น่ะพี่เสือลืมถ่ายคลิปวิดีโอทุกคน
<laughs> โอ
โอ้้ย
โอ้ยอะไรกันเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยอย่าลืมเมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกนะครับ ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับโอ้อากาศดีมากเลยนะครับก็โอ้นี่นะครับเมฆบนท้องฟ้าก็เต็ม ครึ้มเลยนะครับมา มาลอยเต็มเลยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะตอนนี้นะครับก็มา เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกนะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ ก็อย่าลืมดูโฆษณาด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมซื้อผลิตภัณฑ์ของชามาดีพีชกาแฟกกอกแล้วก็ ผลิตภัณฑ์ลีอานะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนรายได้ให้กับต้นฮักกกอก เป็นการสร้างรายได้นะให้ต้นฮักด้วยนะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่รักและเมตตาต้นฮักกกอกนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับก็ขอลงคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีขออนุญาตลงคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ